ไงชาวตี๋น้อยทุกคน ตอนนี้เซิร์ฟ Adventure เอ็ม ซี ได้มีกาชาปองสุดเท่ แฟชั่นสุดเฟี้ยว และกิจกรรมสุดสนุก และที่สำคัญสาวๆเยอะมาก และยังมีระบบอีกมากมาย สามารถมาเล่นที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เจอกันทุกคน
เซนครับ Official
เฮ้ยพี่ดีม
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้เหมือนอะไรตกลงหัวเมื่อกี้พอรู้ไหม
เออ ผมตีพี่ ผมตี
มึงตีหัวกูเลยเหรอ
มันมันพลาดพี่มันมาตีอะไร
อะไรมีอะไร
ผมให้พี่มาดูคลิปให้หน่อยอะผมตัดงานอะ
โอ้ยไว้วันอื่นก็ได้ไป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 วันนี้ไอ้นี่วันอ่ะดูหน่อยก็ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่แป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
อ่าได้ได้ได้อ่าอ่าวันนี้วันพักผ่อนของพี่แค่ครั้งเดียวนะของมึงพอนะ
นี่พี่ อ่ะก็ได้ครับ
โอเค
โอเคพี่
ไหนดูซิเอ่อเดี๋ยว ซาวซาวซาวมันยังยังไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ดูทำลายก็รู้ละอืมไปนี่ก่อนเลยก็ได้
ดีใช่ไหมพี่
มันก็รวมๆมาดีแล้วอืมรวมๆดีแล้วอืม
อ๋อ โอเคครับผม
แต่ก็อยากให้ให้ sound effect เยอะเยอะมากกว่านี้เออนั่นแหละ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเค เออถ้าไม่มีแล้วงั้นเดี๋ยวขอตัวแล้วกันนะจะไปพักผ่อนเต็มที่
โอเคพี่ good night ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเอาไม่ไม่ไม่ไปนอนจะไปข้างนอกเดี๋ยวเอาของในในห้องก่อนเออลืมของไว้ในห้อง
อ๋อ
อ่ะพี่ดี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 พี่พี่ดีมานี่หน่อยมานี่หน่อยคำเมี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 ย
อ๋ออ๋อ เออ
อะไร
อ่ามันใส่ไอ้นี่ไม่ได้ผมใส่เทคไม่ได้อะพี่มันไม่อะไรไม่รู้อะมัน render text มาแล้วมัน render ไม่ได้เลยอะ
มึงก็เอาเมาส์ลากไปสิ
ไม่ทำแล้วมันไม่ได้มันขึ้นอะไรแดงๆไม่รู้อะ
ไหน
นี่อะเห็นป่ะ
มึงรีคอมยัง
มันไม่ได้ รีแล้วเอ้ารีไม่ได้ save งานหายนะ
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ลุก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 
อ่า อันนี้ทำตั้งแต่เมื่อคืนอะตั้งแต่ตอนตอนพี่ไล่แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ save เลยแล้วมันก็ save ไม่ได้เลย
เทคนี้เขียนว่าอะไรซับเนี้ย
ฮะเขียนว่าอ่าเพิ่มเงินพี่วินหน่อยนะครับ
ฮะพูดดีพูดดีๆนี่มึงพูดเร็วๆกูเพิ่งตื่น
<laughs> อ่าอ่าเขียนอ่าเขียนว่าอ่าจะไปทะเลเออ
จะจะอ่ะอ่ะอ่ะจะไป
เนี่ยแล้วก็พอ render แล้วมัน render ไม่ได้อะพี่
ไอ้มึงมามอบดิมึงมามอบมอบมอบ
อ่าอ่าอ่า
นี่ export มึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกูยังกดได้เลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
export ได้แล้วเนี่ยไอ้โง่
ทำไมผมทำไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อุ้ยวันพักผ่อนกูอย่ามากวนนะกูไปละ
เฮ้ยพี่ดีแป๊บนึงขอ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 ก่อน
ไอพี่ดีม
อ่าอะไรอ่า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 
อ่า นี่มานี่มานี่มานี่ คือตอนเนี้ยคือผมเขียนบทละครเอ้ยผมเขียนบทไอ้ใหม่ไว้พี่แล้วคือแบบตอนเนี้ยคือ Word แม่งค้างเว้ยทำอะไรไม่ได้เลย save ก็ไม่ได้ดูก็ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้
ใช้ใช้ได้ Google ใช้ได้ Google
ใช้ได้ Google หน่อยพี่ใช้กระดาษแทนได้ปะเขียนในกระดาษแทนเงี้ยบ้านผมจน
อืม มึงมีคอมทำไมอ่ะเนี่ยเนี่ยคอมเนี่ยมึงจะเอากระดาษมาจดทำไม
เอามันไม่ได้อ่ะ
กระดาษ โอ้ย
ก็มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะอ่ะ
มึงอ่ะ มึงเข้ามึงเข้าใน Google Doc นะพิมพ์แล้วปริ้นมึงก็ปริ้นออกมาตรงนี้
อ่ะอ่ะอ่ะผมดู อ่ะพิดเลยเหรอ
มันจะยากอะไรเออ
อืม อ่ะโอเคโอเคได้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 
เออกูไปละ
เอา
พี่ดีมอย่าพึ่ง
อะไรอีก
เนี่ยดูปกให้หน่อยโอเคเปล่าปกเพลงพี่อะ
มึงนี่ตั้งแต่คลิปคลิปที่แล้วนะเชย แม่งกวนกูอยู่นั่นแหละวันพักผ่อนของกูอ่าไหนมีอะไร
เอ้า เนี่ยปกเพลงโอเคป่ะพี่ว่าประมาณเนี้ย
ทำไมมันใหญ่แปลกๆว่าตรงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะพี่
หน้าต่างมันใหญ่ไปอ่ะ <laughs> ให้หน้าต่างมันเล็กหน่อยนี่หน่อย
มาได้ได้ได้โอเค
เออไม่มีอะไรแล้วเนาะ
เอ่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพี่ขอบคุณมากครับ
อ สอนสอนชงกาแฟหน่อยพี่
ไม่ชงกาแฟก็ปล่อยให้เป็นเป็นศัตรูเก่าไปกูไปละ
อ๋อโอเค
เออไปแล้วนะ
เออเออพี่
ฮะ
พอดีคลิปที่ render ไว้มันเสียอะพี่
ฮะ
เลื่อนหน่อยได้ปะ
คลิปไหน
คลิปที่จะลงวันนี้อะพี่พอดีมัน render เสียเลยต้อง render ใหม่
ไม่ render ใหม่สิ
render ใหม่อยู่พี่ผมเลยมานั่งกินกาแฟ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อ๋อโอเค
โอ้เฮ้ยเหมือนลืมเออกูลืมเออเดี๋ยวมานะเหมือนลืมลืมอะไรไว้สักอย่าง
อ๋อโอเคพี่
ตรงไหนวะ อีก็เออต้องเอากล้องไปถ่ายรูปใช่ใช่ใช่วันนี้เราต้องไปทะเลเออ อืม เอยเออไหนๆก็มาแล้วขอกล้องหน่อยนะ เอาเอากล้องมาสิเออ ไปละ เออเอาสัก เออเดี๋ยวฝากเอาเอาเอานี่ฝากฝากฝากหน่อยแล้วกันเอาเอาสองอันเนี้ยไปไปทำความสะอาดหน่อยนะ เออ โอเคไม่มีอะไรปิดไฟละ โอเค อืม อ๋อโน้ตบุ๊กกูอยู่นี่นี่หว่า โอเค
พี่ดีม
ฮะ
อยู่ไหนวะ
ใครเรียกใครอีก
พี่ดีม
อะไรเอ้าอะไรอีก
อ่ะ
อะไรเอ้า
อ่ะซ้อนก่อนก็ได้ซ้อนก่อน
อ่ะเออไอ้กล้องเมื่อกี้มันเสียพี่
เอาไปทำยังไงให้มันเสียแล้วตั้งนาน
ไม่รู้พี่เนี่ย
พี่ดีมกูเอ้ยสงสาร
ไม่พูดแล้วมึงจะใบ้ทำไมอ่ะ
ไม่ก็แบบงงๆแบบกำลังนั่งสวดมนต์อยู่เลยพี่
ก็เห็นมึงเงียบกูก็นึกว่าไม่ได้อะไรไหนกล้องไหนเสีย
โอ้ทุกตัวเลยพี่
ทุกตัวแล้ววันนี้กูต้องไปเที่ยว
ใช่
ชิบหายละเอาไงวะเนี่ย
ใช่ ไม่เป็นไรพี่ใช้กล้องมือถือไปก่อน
อ่า เออมันก็ได้แหละแต่จะซ่อมยังไงมันแพงนะเว้ย
นี่นะพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยววิธีซ่อมง่ายพี่
ไม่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 หกหลักท่องไว้กล้องหกหลักท่องไว้กล้องหกหลักท่องไว้นะ
อุ้ย
ท่อง
หกหลัก
แสน
ไว้
เอง
แสนเหรอ
ท่องเอาไว้หกหลักหกหลักท่องเอาไว้อย่านะถ้ากูกลับมาถ้าเกิดสภาพมันไม่มีอย่างนี้นะมึงมึงไม่ได้ถือไม้อย่างนี้แน่
โอ้โห
โอเคนะกูไปแล้วนะเอออ่าเดี๋ยวเบอร์เบอร์คนไอ้พวกซ่อมกล้องอะไรนะช่างซ่อมอ่ะเดี๋ยวส่งไปให้ในไลน์เจอกัน
โอเคพี่โอเค
ไปแล้ววันนี้ขอพักผ่อนเต็มที่แล้วอ่ะเมื่อกี้ไอ้นัทมันไปไหนแล้ววะ
พี่ดีม
อ้าวอยู่นู่นเหรออะไร
พี่ดีมเอ่อ มันเป็นเรื่องที่ว่าจะรับยากนิดหนึ่งอะนะพี่
ทำไมล่ะ
คือเอ่อ beat พังเสียงใช้ไม่ได้
ฮะ
ไฟล์เสีย ตัว beat ก็หายเรียบร้อยเอ่อตัวโปรแกรมก็เอ๋ออีก error แดกเหมือนไวรัสเข้าคอมแล้ว
แหลก
มึงไม่ทำ
ก็เอ่อประมาณนั้นนะพี่
แล้วก็มีอะไรอีกไหม
เอ่อ รู้สึกว่าเหมือนเดือนนี้งบบริษัทจะน้อยลงอะพี่
ก็ไม่แปลก โอ้ยอะไรเนี่ยเอาจริงดิซีเรียส
จริงพี่ จริง
โอ้
<chuckles>
งั้น ค่อยว่ากันกูไปพักผ่อนแล้ว
พรุ่งนี้พี่มาหัดใหม่นะพี่
กู ไม่ละบายกูไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกที
<chuckles> เอาพี่
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวมาอีกที กูบาย
อ่าโอเค
กูไปละ
ว่าแต่ว่าแต่พี่ไปไหนอะ
เรื่องของกูกูไปแล้วไม่ต้องมายุ่งกับกู
เอา อยากรู้ว่าพี่
ไปแล้ว กูไปที่ที่มันมีความสุขอะเอาง่ายๆที่นี่กูอยู่แล้วไม่มีความสุขกูไปละ
มีมีผู้สาวถ่ายมาส่งด้วย
เออถ้ามีเดี๋ยวกูบอก
เออ
ไม่ต้องมองมอง
พี่พี่
เออพี่
คุยเลยไอ้สัตว์กูไปแล้ว
พี่ไฟดับ
เอาพี่พี่ลีฟ
ไฟดับ พี่ไฟดับเดี๋ยว
ช่างพ่อช่างแม่มันแล้วกูไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้วิน
ว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวลานะเดี๋ยวลานะ
อ่ะลาไปไหน
ลาออกเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไป
เดี๋ยว
พี่พี่เจ้าของ
แล้ว
มึงลาออกไม่ได้พี่มึงเป็น
บริษัท
ซีโอลาออกพี่
ซีอีโอ เดี๋ยวมึงจะไปไหนไม่ได้
ไปแล้ว
เดี๋ยว
เงินเดือนนี้ไม่ให้นะกูเก็บอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงจะไปไหนไม่ได้พี่ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่
กูเครียดกูเครียดกูโดดน้ำตายไปแล้ว
ไม่ อย่า พี่เด้
อ่ะ